วันนี้นะคะเคจะแกงเปรอะแหนงหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นค่ะ ก็มีแหนงหน่อไม้ หมูสามชั้น ฟักทอง เห็ด ย่านางข้าวเบือ เครื่องแกงก็มีพริก ตะไคร้หอมแดงทุกอย่างเอาไปปั่นเลย ปั่นละเอียด ต่อจากนั้นเราก็มาคั้น แช่ข้าวเบือไว้พอนิ่มแล้วเราก็เอามาปั่นกับย่านางปั่นกับย่านางเสร็จแล้วเราก็กรอง แล้วเราก็เอามาใส่หม้อ แล้วพริก หอม แล้วก็ตะไคร้ปั่นเสร็จแล้วก็เอามาใส่หม้อเลย ใส่หม้อแหนงหน่อไม้เราก็เอาใส่หม้อเลย เห็ดหั่นใส่หม้อแล้วก็ หมูสามชั้นก็หั่นใส่หม้อเลย ฟักทองก็หั่นเลย หั่นใส่หม้อเลยนะคะ ทุกอย่างใส่ลงไปเลย น้ำยานางก็ใส่ลงไปเลย ต่อจากนั้นเราก็ปรุงเครื่องเลยปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าแล้วก็ผงชูรสหรือผงนัวนั่นแหละแค่นั้นแหละค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะเกินนะถ้าเค็มแล้วมันไม่อร่อย แล้วพอสุกทุกอย่างสุกแล้วเราก็จะใส่ ใบแมงลักกับชะอมใส่ที่หลังเลย ให้หมูสุกก่อน แกงแหนงหน่อไม้หมูสามชั้น ให้ทุกอย่างสุกก่อน พอสุกแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ อะไรอะพอปิดไฟเลยแล้วก็ใส่ใบ ชะอมกับใบแมงลักแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เนี่ยใส่ลงไปเลย แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆผักก็จะเขียว น่ากินมาก